ในพันและในพัน จะรู้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยแอบชอบอยู่ บอกให้ขึ้นมาหาปราสาทห้องสีชมพู หน้าตาดีไม่รู้จะโง่หรือเปล่า นั่งรอไปก่อนกันแล้วกัน ผู้ชายอะไรหล่อจังเลยอะ
เจ้าพันมาตามนัดหมาย
โอ้ ตั้งหลายห้องแล้ว
สวยได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองหน่อย ต้องลองเสียงหน่อย อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน
จะรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกันและกัน ใช่แน่เลยอะ
อยู่ห้องนี้แน่เลยแม่
เสียงมาแล้วว่า
รักจริงๆนะเธอนะจ๊ะ
เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้าง ไหมเธอ เป็นลิงเหรอจ๊ะ ท่าทางเหมือนหนุมานเลยอ่ะ <laughs> โอ๊ยในพัน
มาแล้วอ่ะ
จริงๆด้วยอ่ะ
จริงจี มาแล้วเนี่ย
โอ๊ยจะมาดึงกระโปรงฉันทำไมเรา
ขึ้นมาเนี่ยเขินนะเว้ยรู้เปล่า
นี่ เดี๋ยวกระโปรงหญิงขาด
โอ้ นี่ใส่บานขนาดนี้จะนอนเหรอเนี่ยจะบอกไง นี่ก่อนนอนใส่อย่างนี้เหรอเนี่ย
อ้าวเป็นองค์หญิงเขาก็ใส่แบบนี้นอนกันทั้งนั้นแหละ
โอ้เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงเนาะ ไหนบอกขึ้นมาขออะไรก็ได้ไงเอา
เก่งนะเนี่ย เอ้าอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ
อยากได้ที่
ถ้าอยากได้งั้นก็ขอมาเลยขอของที่แบบมันใกล้ๆตาของที่แบบมันใหญ่ๆอ่ะ อะไรเนี่ย
ได้เลย
เป็นอะไร
ของใหญ่ๆไง
ของใหญ่ๆไง อะไรอ่ะ
บ้านสองหลัง
แหมบ้านสองหลัง
ไอ้พันไม่มีบ้านอยู่สิขอบ้าน
มันเล็กไปขอของที่แบบมันใหญ่ๆที่มันใกล้ๆตา
มึงเล็กอีกก็ ขอใหญ่ได้กว่านั้นอีกก็ ขอที่ดินสักสองแปลงอะ
ที่ดินก็น้อยไป
ไอ้พันมันคนมักน้อยขอควายทั้งสองตัว
โอ้ยในพัน
ทำไมอ่ะ
โง่จริงๆเลย กินข้าวหรือกินหญ้ากันฮะ
กินข้าวสิ
ถ้าขอของสิ่งนี้นะจะได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งที่ดินได้ทั้งควายเลยล่ะไอ้ควาย มีหัวไว้คันหัว
องค์หญิง ไอ้พันรู้นะองค์หญิงอยากให้ขออะไรอ่ะ องค์หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ให้พันขึ้นมาเนี่ยอยากจะได้พรหมจารีไอ้พันใช่ไหมล่ะ
พูดอะไรก็ไม่รู้พรหมจารีอะไรล่ะ
นั่นแน่ทำยิ้มกันเขิน
อายฟ้าอายดินบ้างสิ
งั้นขอเลยแล้วกัน
ขออะไร
ขอยกพรหมจารีไอ้พันให้องค์หญิงสวันนี้เลยดีไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกขอเล่นตัวก่อน
มีเล่นตัวด้วย ขอแบบซีเรียสนะ ขอให้องค์หญิงเนี่ยมาเป็นเมียไอ้พันแล้วกันนะ ได้ไหมล่ะ
ขอคิดดูก่อน
เชิญไปสิองค์หญิงเชิญไปสิ
คนเรารักกัน ทำไมต้องกอดกันด้วย
ต้องกอดสิจ้าคนสวยยิ่งจูบด้วยก็ยิ่งหวานมัน
มันหวานยังไง เหตุใดจึงเป็นอย่างนั้น
เอางี้อย่ามัวถามกันลองให้กอดแล้วจะเข้าใจ
ผู้ชายมือบอนเกรงสอนไม่เจอความรัก
ถ้าพี่ไม่รักก็คงไม่อยากสอนให้
มันน่ากลัวอยู่
ถ้าแม่กลัวครูจะรู้อะไรล่ะ
งั้นแค่จับมือได้ไหม
ขอโอบไหล่นิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ
อ่ะยอมก็ยอม
งั้นหอมสักทีได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยไม่ได้
เงียบเอาไว้ เดี๋ยวใครเขาจะรู้ทัน
แกล้งช่วยโอกา
ก็ช่วยโอกาสแค่น้องเท่านั้น
ส ยิ่งอื่นเป็นหมื่นเป็นพัน
แม็กรับประกันไม่เคยสอนใคร
อ่ะกอดกันที
จ้า แล้วจูบอีกหน่อย เที่ยวบ่อยๆแล้วจะติดใจ นะ
งั้นช่วยสอนสั่งแต่น้องคนเดียวได้ไหม
รับรองจะมอบหัวใจสอนให้น้องคนเดียว
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
พูดจริงสิ
ขอแล้วใช่ไหม
เออไม่งั้นเสียงไม่หลงขนาดนั้นหรอก
รถยนต์นะครับทพ
ขอแล้วห้ามคืนนะ
จุฬา 5752 ไปที่รถด่วนนะครับ
คิดดูสิแม่จะไม่หลงเขาได้ไงขนาดเสียงผมยังหลงเลยเนี่ยดูสิ
2 ทพ3142ไปรถด่วนนะครับ
ขอเหรอ กอดกันนิด
จ้า แล้วจูบอีกหน่อย เดี๋ยวบ่อยๆหลบไม่ทันหรอก
ไม่หน่อยแล้ว
แล้วจะติดใจนะ
งั้นช่วยสอนสั่งเป็นน้องคนเดียวได้ไหม
สาบานจะมอบหัวใจสอน
แหม เสียงหวาน
อะไร
เสียงหวานเชียว
กำลังเคิร์ฟอยู่จะไปวีวีวาย
โอ๊ยตายแล้ว
สอนให้น้องคนเดียว
ขอเสียงคนรัก NR หน่อยเร็ว
ครับ
รถยนต์ทะเบียน